มันมาแล้วทางบุญ
เจ้าต้องยางลงเลยบ่ยางขึ้น
จัดเดียว
ก็ท่านว่าถึงตามศรัทธาเจ้าภาพผู้เพิ่นไปเพื่อเชิญมาแล้วนะครับ ท่านก็ได้ร่วมบริจาค ในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างกองกฐินร่วมกันกับเพิ่นแล้ว นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าหากว่าพี่น้องผู้ใดมีความประสงค์อยาก ร่วม มีจิตศรัทธาร่วม สมทบทุนในการสร้างกุฏิ วัดบ้านเมืองสวงใหญ่ซึ่งขณะนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ว่างรากฐานไปแล้วนะครับเบิดเงินเป็นล้านกว่าบาท ครับและผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
เดี๋ยวคนเท่าก็ออกคนเท่าเย็นกัน
ขอ ขอเชิญนะครับเด้อ
ให้ให้คนได้นั่น
เออมีไม้สวรรค์ครับไม้สวรรค์เสียบอยู่ทั้ง เออศาลาครับไม้สวรรค์นี่ท่านที่บริจาคหน่อยครับท่านใดก็ได้หลายท่านใดก็ได้สมทบหน่อยท่านใดก็ได้ครับว่าเป็นอย่างแรกแต่กำลังศรัทธาของท่านที่ที่นะครับเออไม้สวรรค์ ไม้สวรรค์นี่คืออย่างครับเป็นอย่างที่ว่าไม้สวรรค์หมู่บ้านนี่บอกให้ฟังเลยหมู่บ้านนี่ว่าไม้อันนี้คือไม้เอามาสำหรับให้พี่น้องใส่ปัจจัยครับเอาปัจจัยมาเทียบมาเสียบใส่แล้วก็เอาไปบริจาคท่าน เมื่อบริจาคท่านแล้วพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นรับบริจาคท่านแล้วเอาไปสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับเมื่อสร้างเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มันจะเกิดเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อได้บุญได้กุศลแล้วถ้าเมื่อเฮาดับขันธ์ที่ว่าไปแล้วนะครับกะที่ได้ไปเกิดในสวงสวรรค์อันนั้นเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นไม้สวรรค์นะครับเพราะไม้นี่เป็นไม้มันผ้า มันผ้าในการที่ได้เข้าไปสู่สวงสวรรค์ได้นะครับ จากหรือท่านจะไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับเออวัดเมืองสวงเองของเรามีเจดีย์ศรีเมืองสวงกับเจดีย์ศรีเมืองสวงนี่ก็ได้บรรจุอัฐิธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเอิ้นว่าพระบรมสารีริกธาตุนะครับอันนี้ได้มาประดิษฐานอยู่หม่องนี้ให้พี่น้องเขาได้กราบได้ไหว้ท่านไปบูชาดอกไม้ครับบูชาดอกไม้แล้วก็ขึ้นไปกราบไปไหว้ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าผู้ใดได้ไหว้กระดูกของพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อดับขันไปหรือว่าตายไปที่ได้ไปเกิดสวงสวรรค์ครับที่ได้ไปเกิดสวงสวรรค์นี่เพิ่นจังเห็นไทยกระดูกของเพิ่นนะครับก็เป็นภาษาเฮาจังเห็นไทยกระดูกของเพิ่นแตกสลายออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ให้ สาธุชนคนในมนุษย์โลกเอาไปกราบไปไหว้ได้ทั่วถึงกัน นะครับ เออสำหรับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่ผ่านมานะครับเพิ่นนี่กระดูกของเพิ่นนี่จะเป็นท่องคือกันกับท่องแท่งเดียวครับเป็นก้อนติดกันเลยครับก็แหลกสลายคือนี่นะครับ มานี่เพิ่นได้ว่ากันทำเป็นท่องแค่ก้อนเดียวนึงนี่คนก็สามารถที่จะมาไหว้ได้ทั่วถึงกัน แล้วคนก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ หลายเพิ่นเลยให้กระดูกของเพิ่นนี่แตกย่อยออกไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแม้แต่ที่ตามเพื่อนต่างๆสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนเฮ็ดสมุดเจดีย์ไว้อยู่ตามเพื่อนต่างๆไหว้กันหลายครับก็จังได้ไปไหว้ครับ เมื่อผู้ใดได้ไหว้กระดูกพระพุทธเจ้าแล้วผู้นั้นจะได้เป็นกันของสวรรค์ยามตายไป นี่เพิ่นเป็นจังซี่เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้กระดูกของเพิ่นลอยไปแบบนี้ครับ เข้าจังได้มีสิ่งสำคัญไว้ครับบ่เป็นเฮ็ดตัวกัน บ่เป็นเฮ็ดหลอกกันนะครับอันนี้เป็นของจริงอีหลีเพิ่นเป็นผู้นำมาให้ครับจังนำเรียนให้พี่น้องเฮาการผู้ใดอยากไปไหว้ก็เชิญนะครับเด้อบูชาดอกไม้แล้วแต่กำลังศรัทธาท่านที่สิมีนะครับมีหน่อยก็บูชาได้มีหลายก็บูชาได้ครับได้แล้วก็ไปกราบไปไหว้อธิษฐานเอานะครับว่าท่านต้องการอยากมีความสุขความเจริญแบบใดเออลูกเต้าเฮามาหาทางเนาะสอนง่ายบ่เออสอนบ่ยากบ่หยังอยากให้ว่าง่ายบ่หยัง อธิษฐานเอาครับเกิดชาติหน้าชาติในอยากเป็นผู้จังใดเป็นผู้หางผู้มีผู้ดีผู้ที่ได้จังใดอธิษฐานเอาครับอยู่ที่ความต้องการของเราอธิษฐานเอา
นี่คือวิธีดื่ม The Burning ครับ ถ้าชอบอัญชัน ดื่มแบบนี้ครับ ชอบเบอร์รี่
จังหวัดนครราชสีมานี่เป็นจังหวัดใหญ่ครับ จะเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงอีกเมืองหนึ่งของ